สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอวลเลย์คลิปนี้ก็มาพูดถึง fivb ที่ได้มีการจับตา แล้วก็ทำไฮไลท์ต่างๆของบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ลงในเพจหลักก็คือเพจ Facebook ของ fivb ที่มีผู้ติดตามเกือบ สาม ล้านคนครับ ที่ fivb ได้มีการตัดไฮไลท์การทำแต้มประเดิมเลยครับ ก่อนที่จะลงสาวๆ จากชาติอื่นๆ ในขณะที่ล่าสุด fivb ก็ได้มีการลงการสัมภาษณ์บีมเป็นภาษาไทยด้วย โดยบีมก็มีการเชิญชวนคนไทยให้ช่วยเชียร์นักตบสาวไทยใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม นั่นเองครับ ซึ่งถือว่าเป็นการสัมภาษณ์เดี่ยวคนแรกที่ได้ลงเพจ Facebook หลักของ fivb ครับ นี่แหละครับ สมแล้วที่ fivb บอกว่าจับตามองบีมพิมพิชยาในก่อนหน้านี้ที่ถูกยกให้เป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองของไทย นัดแรกเธอก็ทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวไทยของเราทุกคนครับ ขอให้โชว์ฟอร์มได้อย่างดีงามกันทุกคน